กลับมากินแกงหน่อไม้พี่น้อง ไปหากบมากลับมากินแกงหน่อไม้ เอามาใส่ได้คนละโตกบนั่น
บ่ได้บ่กินได้
<laughs> จะยันว่าผ้าบ่
ดูเครื่องค่อยสิ ค่อยเตรียมเครื่องมาวันนี้
<laughs> อืม อืม อันนี้คือเครื่องแกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่เห็ดเข็มน้ำ แล้วก็ปลา
เห็ดเป็ดปูอ่ะอีล่อ
อิหยังวะ ปลาหวาน
ปลาวานนี่บ่เกี่ยว
มีอาแม่นบ่ <laughs> มีจิหล่อ
อันนี้กระดูกหมูกระดูกหมา
จิหล่ออันนี้อิหยังนี่
อันนั้นก็เห็ด
มีเห็ดปงเห็ดปวกปี๊ดพี่น้อง
มันจะเป็นอันไส้อยู่เฮ้ยนี่นะ
อันนี้เห็ด
เห็ดขาว
ซ้ำเห็ดขาว
อยู่ในช่องฟรีซทั้งนั้นเลย
อืม ส่วนอันนี้
กระดูกหมา
กระดูกม้าก็ใส่บ่
ใส่แต่ว่าเหอะ
ใส่บ่ อืม ใส่
ดูมาใส่ห้า
อืม พี่น้อง
เพราะวันเพิ่นเฮ็ดหยัง
เป็นตาแซ่บคักแท้มื้อนี้
ว่า ที่ภาคบอก
จังว่า
โมงพี่น้อง บ่ายโมงปลายละ มีแน่พี่น้องกบ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
อืมอากาศตีนเขียวเพิ่น
สิบห้าโตพี่น้อง ได้สิบห้าโตบ่าวน้ำเพิ่นได้ บ่าวน้ำได้แปดโตเนาะสรุป
เก้า
เก้าโต
พญายโนกตัวหนึ่งแล้วตัว
พ่อใหญ่หนวกตัวหนึ่ง
เอาพญายโนกมัน
อืม พี่น้องมึงเนี่ย
ปุ่นย่างได้กินเด้อ เอาเลย
สะออนบ่พี่น้องสะออนบ่
ใช่
สมากบหลายคักแท้
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่งทัศนะ
เบิ่งแหน่เบี้ยบักพริกบักหุ่งเรา งามอีหลี งามอีหลีแม่เสี่ยว <laughs> ของกินหลายหลาย อืม มีฮอดข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้นที่เราเอามามื้อเช้า
ของเราราคา
ปี๊ด บ่แซ่บว่ามันถูกไปพี่น้อง มีสมพัดเห็ด มีกระดูกนำพี่น้องเอ้ย อันนั้นอิหยัง
ข้าวเบียร์
<laughs> ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อก็เอามาแต่บ้านพู้นเด้พี่น้อง
มาเลย
อืมมามาสิตำ
อย่านั่งตื่น
สิตำ เอ่อ ให้นะ สิตำยานางให้
ง่ายหลาย มันตาย
โอ้ยเม็ดกุกี่แต่กระปุ่นนี่
โอ้ยว้าวกระดาษ หยิบกินแล้วมันสิเบิดแล้วเนี่ยกระปุ่นที่เรือเมื่อวานไปดอกมั่ง จงไว้ให้ตุ้ยๆหม้อนึงพี่แซ่บ
จ้าว่าจะไปกับน้ำว่ากินแล้วพันนอนเปไปเอ้ยน้ำมาชื่อเจ้ามันจิแรกอะไรของเราแต่ว่า
แม่ ป่านนี้ถามแล้วถามอีก
บ่ไปก็ยากว่ะ
ก็เลยว่าเอามาให้เพิ่นกินเด้อเพิ่น
นี่บ่มาบ่ถามแล้วถามอีกเราแบ่งให้เจ้าหม้อหนึ่งพุ่น
ตอนมากินนะแม่เนี่ยนะ
เราแบ่งไว้ให้ซุมเจ้านั่นหม้อหนึ่งมื้อวานนี่นะ
ก็ตะกี้ว่าเว่ากันกับน้ำไปบ่เออไปกับไปเพื่อว่ากินทะเลจะไปวัดไปที่ห้องไอ้นอนเปไปเปมันเชย
เฮาก็สิมาแกะหน่อไม้กินนะพี่น้องเอ้ย โอ้กำลังตำ
ไปสีเรามานี่เฮ้ย
ข้าวเบียร์
คุณอาจจะได้ตูบนะต้อม
บ่ได้เมื่อยก่อนต้อมเอ้ยเฮ็ดเล่นได้น่ะนะบ่ได้เฮ็ดอะไร
พอควายได้ได้เป็ดเจ้าตู่นึงละตัวได้ได้ได้สี่ได้เป็ดสิบก็ตู่
โลกน่ะก็จะมันสอ
อือสมห้าก็เก่งดีนะ
สวัสดีเด้อพี่น้อง สิตำข้าวเบื่อให้เพิ่น
โอ้ยคือว่าส้มเหล้าเก่งไปแล้วว่าส้มเฮาเก่ง
คนแกงน่ะพุ่นอยู่เพิ่นคนแกง
ตัวที่กิน
ก็ฉันมามาเนาะ
ตามค่อยซื้อนะเอาเข้า
ประมาณก็เดี๋ยวประมาณน้ำลูกนี่ลูกก็แงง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 เนี่ย
พอเดียวว่าลูกมันตายแล้วเวลาบัดยัง
เอา <laughs> ว่าเฮลิโออยากบีบคอแท้
ลูกพ่อตกเป๊ะเป๊ะอยู่
เว้าเฮ็ดบาปลูกข่อย
พ่อโตเป๊ะเป๊ะอยู่
อืม ไปใช้กับไปน้ำนี่ลูกติดพ่อหรือติดแม่ ไปกินนมพุ่นไปไว้ ผูกยานอีก ฮ่าอย่าได้ อย่าได้ บ่นึกว่าสิตดตั้งท่าคือว่าห่างคือว่าสิห่างก้นตดนี่
เอา มันก็เป็นน้ำสองร่างนั่น
เอาน้ำใส่
เราใส่น้ำ
อันนี้ก้มยายมันจะทราบนะ
จะใส่น้ำแล้วมันเหนียวออก
เออ น้ำใส่
บอ
เอาน้ำใส่
มึงอยู่หันละกูไทยหูมึงก่อน
อืม เอาตำตำตำตั้งแกงหิวแล้วสินอนกินซะก็เมื่อย
น้ำกงโมงกูจะมาโดนน้ำเนาะ
ชม
ไอ้เป็นเรื่องสเปรสเปรสเปร
บอลฮักที่จนว่าแล้ว
เออสำหรับสลับไฟสนุก <laughs> พี่น้องบอกว่าภาษาหยังบ่แม่นดอกพี่น้องเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนกันซื่อๆจักภาษาหยังดอก
ตาเบียดกันพี่น้อง ตาโลบ้านั่นนะ
อืม
แต่ตาโลบ่
อันไหน
นั่งบ่เฮ้ยนั่งนั่ง
หมดแล้วจะมาจิบุญให้จิมาให้หรือมาว่าโฆษณากับยาใช่ไหม
ตุ้ยอัน หน้าตองประเด็กเดี๋ยวนี้ใส่
คุณเชิง
เทิงปุ๊บ
อืม
จะได้ไปเอา
ใช้ละปลาแหลก
พอจะกินอยู่จะพอจะคืน
แ
หามาไป
เอามาให้
ซ่บๆพี่น้องแซ่บๆอืมปลาร้าน้ำดีพี่คิว
ปลาร้าน้ำดีพี่คิว ถ้าพี่คิวหายไปใส่เดิน
แม่นบ่เห็นคอมมงคอม
คิวไปอยู่กับผัวเหรอ
คอมมงคอมเมนต์เข้ามาก็ไม่เห็น ไม่รู้ไปไหนพี่คิว
อยู่กับบักน้อยๆแล้ว
อยู่ในเหินเนี่ยก็มาจะไปคุดโป๊บ
กลับไปอยู่เชียงใหม่หรือยังก็ไม่รู้เนาะพี่คิว
มันมือได้ไปซอยทางงานมันเมย
ไปอยู่กับหมัก
เนาะ
มือซอย
น้อยๆแล้ว
ตั้งแต่แผ่นดินไหวตึกถล่มแม่นบ่
เออ
เพิ่นว่าติดต่อหาเพิ่น
ติดต่ออยู่มือนั่นแซดหาเพิ่นอยู่
บ่ให้แซ่บก็หูไปพี่น้อง
เพิ่นว่าพี่ก็ดูอยู่นะแต่พี่ไม่ได้คอมเมนต์เพิ่นว่า
บ่แซ่บก็ให้มันหูไป เครื่องใส่หลายอย่างแล้วก็ปลาแดกปลาแดกตุงๆพี่น้อง
เสร็จจะไปเฮิงเหล่าเห็นบอกหาเห็นห้า
อืม
ไปแดกน้ำเลยเนี่ย
อืม
อืมเห็นห้ากับอ่อนดู
เราสิผสมกับปลาแดกขวดนำพี่น้อง
เอาตัวเกณฑ์ให้ดู
ผสมกับแม่บุญล้ำ
พอก่อนเนาะ พอก่อนเนาะ
เราจะเงินหาน้ำนี่
โอ้ย เมื่อยเจ้าของนี่เด้จะจะเห็นอะไร
สิมีแรงไปอยู่บ่มื้อแลงว่าสิไปหาต่ออีกเด้อพี่น้อง
ไปหาต่อหรือไปหาอันยังเฮ้ย
หาแถวใกล้ๆนี่แหละ
นี
<laughs> หา
นี่ลงในห
่
กบ
ลุมนี่
ลงในหลุมมันแค่บ้านครับเคยกูด
โอ้ มีพวกแคมบานอีกแล้ว
แถวแคมบ้านก็มีกบขนาดพ่อใหญ่หนวกเอาอยู่ในโต๊ะเกือบตีนบันได
เห็นอยู่
เฮ้ยอยู่หน้าวัดก็ยังมีบ่
กบนั่น
เออค่ะพ่อใหญ่นะคือมันอยู่พี่ตะโดนบ่
เจ้ากล้ากินอยู่
ก็ตุ้ยแต่เลี้ยวก็เลี้ยวแค่ข้าวปุ๊บ
ฮะ
แต่แต่แล้วแค่ข้าว
จักคอยกับพ่อจักบางชีหามือขึ้นลังนี่ละ
ขึ้นมาบนเลย
โอ้ยเหียจังหน่อย
ไปแต่พอยินวกอยู่ผู้เดียว
อืม มันจะอยู่ผู้เดียววะนะมันเข้าป่าอยู่มันก็เต้นขึ้นมาที่เก่านั่น
ก็สิเฮียนอีกจักหน่อยเด้อเฮ้ย
คือใส่น้ำหน่อยแท้
เดี๋ยวมันเยอะนะ
ก็มันคือมีติดแต่มันจะคน
โอ้
เบอร์โทรมันได้อยู่
แม่ตองประเดะทำบ่มีเด้อพี่น้องเพราะฉะนั้นเราก็ทำแบบนี้เนาะ
ฉันน่ะมันควบกบนะมองมอง ฉันมองมองจริง
ปั่นแล้วคลุกเคล้าใส่
ม่วนม่วนหากบกับพี่น้อง
เปื้อน
ตีแต่ว่าเราไปสวยโพด
ไปกับเขาซีกูน่ะได้สี่ข้างหน้ามันได้เจ็ดแปดเก้าทั้งโอ้ยซีน่ะได้สิบกว่าตัว
ถ้าแม่นว่าเราไปแต่แปดโมงเราสิได้อยู่ประมาณเกือบซาวพู้นบ่จักเราเลาะแถวนะ
นะจกเอามันก็ได้นะบริสุทธิ์นะจกเอาตามน้ำ
อืม
เออมันมีแต่หนามนะ
เออสิเจ้ากุมารน่ะไปหาปืนตามเครื่องนั่น
พืชแต่เพื่อนก็สิได้
มันบ่เห็นหึงอืมมันแดดแต่เฮาบ่เห็นหุ่ง
เห็นแต่หม้องมันนั่งเต็มที่อยู่เราปืดน่ะ
อืมมองมะนาวน่ะเห็นโอ้
เห็นแต่เบ้ามันหม้องมันเสียน
หรือเกี่ยวไปน้ำไปเกี่ยวก่อเพื่อนออกแล้วเจ้า
โอ้ย
บ่ได้ว่าเด้อสิลงทุนขนาดนั้น
ก็เบิ่งคนไทย
เดี๋ยวค่อยพูดไปกันนางคงโมก
บ่ได้บ่
บ่เฮาอันหาในหม่องอันรถ
อยู่ โมกมันบ่ทันเข้าโมก
รถเกี่ยวนั่นเด้เฮ้ย
มันยังอันอยู่ในกระเป๋าเพื่องอยู่
หม่องรถเกี่ยวนั่น
แต่โอ้ยผมเห็นมันเต้นแบบยุ่งยากๆกันยังไม่เห็น
อีเพื่อง
บ่เห็นนะตื่นมาเที่ยวจากจังได
อีเพื่องรถเกี่ยวน่ะมันอยู่ตามนั้น
อืม
มันต้องอยู่
อืม
น้องไปยาก
ตามนี้
มาเอาลงหน่อยนะเฮ้ย
อืม
แต่ว่ากะสิบ่มีผักปานใดเด้อพี่น้อง อันนี้คือกระดูกวัวนะ อันนี้คือเห็ดปวกเห็ดก่อแดง
หลายอย่างอยู่พี่น้อง ทั้งกระดูก ทั้งเห็ดปวก
จีหล่อด้วย
ทั้งเห็ดกอแดง ทั้งจิหล่อพี่น้อง แล้วก็เห็ดเข็ม
แล้วมันคนมีติดตรงต
แล้วก็ลูกโดดลงไปพี่น้อง
หล่อกับจีหล่อโทง อันนี้ไว้ก่อนนะ
เลยบอกจัก
ห้องโอตันเด็ด
อืม
เนี่ยเสียดายแต่ข้างบนตุ้ยบะโมบจะมีได้บ่
ได้แล้วยาพวกนี้ยำย่างเจ้าเลยนะครับ
ป้า
แม่นอะไรไหม
เอามาเลยสิน้อย
แต่อ้วนมันบ่อยู่
มันจางแต่ใส่มักโบ
ไม่ใช่บ่
โอ้โหห้ามคิดอะไรมันก็ยังแค่มาเนี่ยครับบอก
เพิ่งความไปโลด
มันมันพูดมาได้
เฮ้ย ผักขะแยง
เอาน้ำขึ้นมาได้ซ้ำทุกเหิน ตั้งอย่างก็ไปช่วยปุ๊บก็อยู่ให้เอาน้ำเลยครับเจ๊ครับ
เจอหมอใหม่นำพี่น้อง แม่เสี่ยวตุ้ย
น้าไปเก็บผักขะแยงก่อนนะเฮ้ย
แม่เสี่ยวตุ้ยถอยหมอใหม่มา
เก็บหยัง
ผักขะแยง
เก็บให้แหน่เฮ้ย
ในสวนแม่นางมี
มีบ่
มีนางปลูกไว้นางขี้ขันไปเก็บไก่นางว่า
ไปฮอดที่ว่าพากันเก็บมา
มันบ่แซ่บ
มันบ่
กบนะอยู่กระตินถ้าได้ก็เข้าไปเอาบอกพักกันแย่งกันว่าเอา
อืม บัดพากันแยงเพิ่นบ่เอาบัดกบมันอยู่ นั่นหน้าห้องน้ำก็เอาได้กบนั่น
ฮะ
โอ้ยว่าเห็นบาปลายหมู่บ่ได้เอาหน้าของน้ำหมู่เอาแค่หน้าวัดเฉยๆ
นั่นเหรอ
<laughs> พ่อใหญ่หนัวก็ได้เอาให้เจ้าตัวหนึ่งนั่น
อ้าว หัวคุณละบัดนี้นะ
ก็ยาวแล้วหมู่บ่ได้เอาได้หน้าของน้ำมันตอมน้ำหมู่หมู่เอาแค่หน้าวัด
เออกะซึมเด้ดีแต่ข่อยบ่กินกบ อืม
วัดเสียวันเอาให้เจ้าสองตัวนะก็ได้ในในตารางตูบเนาะในตารางตูบ
ฮะ อ้า
อบ่กินกบเออ ก็ได้หนาตรงนั่น
โอ้ยอย่ากลัวเด้ข่อยจะลงให้แม่ข่อย
ในตารางสูบขี่บางนาโล
ขี่บักนาโล
เฮ้ยแม่เสียวจะอยู่เว้าข่อยยังจะลงให้แม่ข่อย
เฮ้ย เออเจ๊ มันห้องบ่ได้ตัวเดียวมันได้ทั้งสองตัวอ๋อบ่กินแน่นะ
มองมองก็ยังมักหน้าโลงจำอืม
กบใหญ่มันเคยห้องน้ำนานแล้วก็ขี่เข้ามาก๊อกตะกี้
อืม อ้าย
ย่าดอกกบมันไม่ได้เคยกินขี้
จะลายบ่เฮ้ย
เดี๋ยวแต่เจ้า
จะลายแสบลายเนาะ
ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย
เอาบ่เฮ้ย
ใส่อีก
บ่
อืมใส่รสดีน้ำแห้งแสบพ่ออืมพี่น้อง
พอไหม แถมสิน้อย
ล่างดาวลง
อืม
แซ่บ เฮาสิแบ่งก็เฮาสิใส่ผักบางงี้
อืมพี่น้อง
เฮาอยากกินผักมาแง่
เอาเจ้าสิใส่ผักสะแงกบ่
เฮาสิแบ่งออก เฮาสิแบ่งให้เออซีออก
ใส่ผักหมักแงะ
ใช่ได้ บ่เฮาสิแบ่งเอา
บ่เราสิแบ่ง
โอ้ยหือว่าระบาดถ้วยน้อยนึง
พักเงี้ยนี่
อืมสดร้อนๆพี่น้อง มาเมื่อยๆไปหากบมาเมื่อยๆสดน้ำร้อนเสียดายบ่มีผักคาเนาะผักคามันใหญ่น้อย มีบ่
อู้ลูกไผ่แล้วก็บ่ได้ลงมามื้อนี้
<laughs>
คันลูกไผ่แล้วลงมาก็เสียนะอยู่เฮ้ย เอามากดก่อนจักหน่อยจังสิซีม
ลูกไผ่หั้นก็ได้ บ่บ่ได้โทรมันมากินเนาะ
ช่วยบอกเลยเรื่องออกมา
มันบ่มาเหรอ
อยู่นี่ล่ะพี่น้อง อยู่ในสวนนางนี่ผักขะแยงนางปลูกไว้
นั่นเด้เจ้าฮุบมันใช่กบเจ้ามาอยู่นะ
<laughs> มันคาว
เอาทั้งกบนะมาใส่บ่
<laughs> ตึ๊ดๆบ่กิน
บ่เด้อบ่เด้อเราเด้อ
แกงหน่อไม้ใส่กบนางว่าบ่เด้อบ่เด้อนางว่า นางย้านเบื่อพี่น้องเอา
ไปเอาหมอนค่ะ
อืม
นอนหัวมันเอาเอาเอายังเป็นบ้านนอนบ้าบัดนี้เอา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  นอนนอนเป็นเงี้ยวเป็นเงี้ยว
หมาเจ้ามีคนเอาเบิดแล้ว อืม มื้อ นี่พี่น้อง หอมแห้ง
นี่เขาเห็นม้าเขาอยู่เด้อ
หอมมาก
ตรงไงเนี่ย
น่ากินมากพี่น้อง
มาครับ
ไปหน้าเนี่ย
ลูกมามันลูกตัวนะ
เอาแซ่บๆนะคุณเอื้อ
แซ่บแค่แน่นอนเป็นนัวลายขนาดนี้
เอ่อผักหมักแงะพี่น้อง
แต่ว่าเมียจะได้พริกกำ
ตักออกให้เรา
หอมอยู่บ่ตำ
<laughs> หอมหอมบ่เว้าหอมกระดอ
พวกมาเฮ้ยซิซีซิมจองมันเป็นยังวะจี
จะลิงแง่วบ่
จนว่าเขาได้มากินหลายคน
จิ้มจองแล้วลิงแง่วบ่
ปากชิกลัวพอ
โอ้ยแต่มันกว้างมันก็กว้างแต่มือเกิด
เอาเกลือมันให้สิได้เอาไป
อืม
หนึ่งไหนมันไม่เฮ้ยโรตีตัวนั้น
ใช่บ่
มีพอข้าวได้จับใจแกะมาน้อง
เบิดเนาะ
คนที่ขี่รถไถเขามาน้ำมันแต่ว่า
รถไฟต่อไหน
เอ้า
บ้าอันนั้นบักอาม
อันนี้นะลูกเอ้ยเลิง
อันนี้ลูกเนี้ยเอ้ยเลิง
แม่นบ่
เอ้ยโหลาด
ดูดูความเป็นจริงนะ
อ๋อ
เอ้ยเลิงมันคืออะไรอยู่สูง
เห็นมันน้อยๆเป็นมาเลยเนาะ
หน้าคือเราเนาะคืออยู่
สูง
อืมสูงคือคมคือพออยู่
หน้าขม
อืมต้องพอต้องแม่
คมคือ
คือแม่
แต่ยังน้อยๆแม่เนาะ
อาเจ๊จักสิคือพ่อแล้วสิคือแม่
แม่มันเชียนน่ะแต่ยังยังน้อยๆปกติวัน
เออ
เรามีลูกจักคนสรุปนะ
เรียนแล้ว
เที่ยว
โอ้ผู้ที่เจ้านี่บ่
ว่ามาเนี่ยเอื้อยเลิงว่า
<laughs>
เอ้ยเลิกลูกลูก
คือ
เอ้ยกับปลอมโตตอนนะเอ้ยไปเฮ็ดแม่นน้อยไปได้เมีย
<laughs>
เป็นอะไรเฮ้ย
เรื่องเราก็ยังได้ลูกคนเดียวคุณแม่ซ้อนลูกหาคุณ
เรามาหูเรามาหูโตวังตอนไหนแม่เสี่ยว
เฮ้ยเอาบวงมาซิมเองดู
เอาเมียเราตายนี่ละโอ้ยตะกี้แล้วก็หูโตอยู่
อืม เมียตายผัดได้ผู้วะอุ้ยตายแล้ว
แม่
เอานัวๆได้บ่แม่นว่านัวเข้มได้เอานัวแบบ
พอไหม
พอ
อันไม่พอนะตื่มเกลือนะทีนี้
แต่ว่านัวเป็นนัวนั่นโอเคอยู่มันบ่ได้นัวแบบปลาแดกนี่เด้
พอบ่เฮ้ยประแดกมันเจาะหนึ่งเลย
ไม่แซ่บบ่เฮ้ย
แซ่บอยู่คือว่าเขากินมื้อนะตะกี้เขามันบ่แซ่บแบบนี้บักต้อมเอาขึ้นมากิน
ได้ คือสิแซ่บอันนั้นเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
มื้อนะคือว่าแซ่บ
ใส่ผักกระแยงลงแล้วนะ
คือว่ามีแห้งดีแข้งอยู่
ต้มกับตำนี่
บ่ต้มกับบักบตัน
เอออู้ฝีมือบักโบตัน
แล้วเธอไปทางไหนบ่เดี๋ยวนี้เธอปั่นข่าวปะตอม
ปั่นยังเลยหมดพื้นเลยพักกันกินก็บอกที่บอกไปว่าคือว่าไปหากันแน่
โอ้ยเฮ้ยจะไปหาหมู่หมู่กับบ่อยู่เด้เฮ้ย
บ่ได้นะเป็นหยัง นะ
ไป
โบตันน่ะ
เสี่ยวเจ้าบ่
อันนั้น ลาเขาอีพัดน้องพออีพัด
หืม
เออลองใช้ร้อย
อือฮึอันนี้นั่นแซ่บ
เอาเมียมึงนู่นน่ะกับน้องแล้ว
เออ
เอานะ
น้องสาวลอยเขาแล้วนะ
ก็เลยเฮ้ยทำ
อืมเห็นหมอใส่เข้าไปจ้องหนึ่งแล้วแซ่บเลย
เป็นได้เลย
มาตักนี่เธอ
เอาเงาเอานี่
ลองให้เพิ่นพี่น้องเพราะว่า
บอนี่สิแบ่งให้เออซี
เออไม่เสี่ยวไปล้างเอาถ้วยไปนะ
เออ
นะตัวอันเฮาไปอันค้นซอยเนี่ยมันได้จักสอบ
เพราะว่าเพิ่นบ่กินผัก
จ้าปีนี้เพิ่นบ่ได้อันนั้นแล้วมันบ่ได้ได้
สะงอกสะแงกนำพี่น้อง
บ่ฮอดบ่
เป็นมันบ่เอาทงนั้นปีนี้นะ
ก็เลยแบ่งออกให้เพิ่นจั่งสิใส่
นะว่าที่หาชีพอยู่บ่ต้อม
เนี่ยตัวมือปั้นตัวหน้าเพิ่นเมื่อว่าคือว่าได้สี่สิบบาท
บ่หาทิพนะ
ได้สามสิบปลายบ่ยังฮอดสี่สิบ
เลย
มันบ่ฮอด
ก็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 
นะมันจะเรียก
เอาไปเขา
ก็
เกียรติเจ้า
ก่อนเฮ้ย
ไหนยังแต่เข่า มาย่องมาแย่งกัน
เห็ดตุยเห็ดตุย
พอเนาะ
มาลูกมาขึ้นมา
อืม
ถ้าเราอยู่กับตาเจ้าไปน้ำเพลือนี่นะ
อืมตะโตเองเพื่อนนะ
บ่ให้เด็กน้อยอุ้มต้องต่อต้องต่อนะมา
ยังเสียดายอยู่
แจกแจกไว้ก็คนละแจกนักเราได้อาบ
จะไปอาบได้
หิวข้าวกินข้าวแล้วแล้วก็ไป
ปะดิ
กินข้าวจังอาบอืม
ต่อได้เออ หมูเด้อ
จะอย่าไปได้
เบิ่งหมูมันยัง
อืมใส่ด้วย
แมงวันลงซื่อๆกา
มาเจียวขี้เสียเผยเผย
มันโตดลงจ้ำแก้วบ่
เราไม่ได้ไปหน่อยเป็นหน่อยอีบ่
เดปลานี่ได้อจ้ะ ปลาว่าเจ้าเด้อเอ้ย
ผักหมักแงะพี่น้อง
ปลาหวานอยู่ในกระติก
เราไม่ได้เป็นหน่อยอีบ่
เดี๋ยวบ่เฮ็ดหยังบ่
ก็เอาอยากกับมาปี
บ่ขอถามซื่อ
บอ ก็อยากปิ้งอยู่ก็อยากกิน
เราบ่ให้ปิ้ง
หอมอยู่บ่ตอมอย่ามาหาดังแถวนี้ได้
อืม
มึงเก่งหรือไม่อย่ามาหาดัง
คาร่ำแทนเมียอีกล่ะ เห็นแล้วเห็นเขาปอกกล้วยอยู่ เขาสิทอดขาย
ถ้วยนั่นแล้วก็สิไปซื้อมากินเป็ดพุง
อืม
ตายเฮ้ยฟองแล้วนะ
อืม
เธอขึ้นเพื่อนบ่
ว้าว
เอา เบอร์เธอขึ้นเพื่อน
แสบตรวจตรวจนะพี่น้องเอ้ยกินเขาคือบ่ได้กินบ่พักมันแงะนี่
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน
เธอใส่ที่หน่อยมันบ่
อืม
มันเขาเป็นโควิดบ่ เออได้กินอยู่ โอ้ น่ะ เอาโทรศัพท์มาเฮ้ยเด้ มีสัตว์แบตอยู่นี่
เธอเห็นเนี่ย
ให้เราถ่ายต่อ
อ้าวเพิ่งก็ถ่ายตอนอันตักนี้
อืม เฮาสิจบ
มาที่ถ่ายตอนตักแล้วก็สกิดเลย มามา มาเด้อทุกค
อืม มาเด้อ
นกินแกงหน่อไม้
มาเด้อมาเด้อ
เป็นนั่นลายแท้
เอาว่าคือจะว่าบ่ได้
เอาบริกินแกงหน่อไม้มาเนี่ยเกือบเดือนแล้วนะ
บ่ได้ปลูกห้างบัดเทื่อห้างแท้
บ่ได้กินแต่ดนเลยล่ะ
แม่นบอก
มันก็ได้ชองซ้ำมันนี่
เดือนหยังวังรอบก่อนเฮาก็ซุ่มกันกินแม่นบ่โอ้เจ้าบ่ได้มานำเนาะมีแต่ซุ่มข่อยลืม
บ่เข้าไปลงมา
แม่นางตุ้ยๆแกงแซ่บแซ่บมื้อนั้นน่ะ
นี่คือบ่ให้นางแกงให้กินซะเฮ้ย
จัก
ซื้อมาพี่โลหลายอยู่นี่
<laughs> มื้อนี้เขาจะกินฝีมือเจ้า
หลายอยู่ ก็ก็ก็
อืมพี่น้อง
ฮอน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 นอนมาเลยกับตัก
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง
พูดมาจะกินไปก่อนกินข้าวได้จะกิน
โอ้ยจะแม่น
พากล่องทางนี้ใส่ลูก
มินเด้อ
<laughs> ไปพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศสำหรับพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม
มินพักมางี้
ปลาวาดนี่เขาอยากปิ้งอะไร
ปิ้งปิ้งปิ้ง
มาตามมา